สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน เอค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amy Lifestyle ในนิวซีแลนด์นะคะเอขอสวัสดีเพื่อนทุกคนที่อยู่ต่างประเทศเช่นกันค่ะ วันนี้นะคะเอมีประสบการณ์ดีๆ เรื่องราวดีๆมาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้ฟังกันเช่นเคยค่ะ ซึ่งจากหลาย ๆ คลิปก่อนหน้านี้ที่เอได้ทำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาชีพที่ขาดแคลนอย่างเร่งด่วนที่นิวซีแลนด์ต้องการแรงงานเข้ามาทำงานในประเทศอย่างเร่งด่วนณปัจจุบันนี้นะคะ ประเทศนิวซีแลนด์ประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานเนี่ยจากสถานการณ์ของโควิดที่มีการปิดประเทศมา สอง ปีกว่าด้วยกันนะคะ ส่งผลต่อธุรกิจต่างๆนะคะ หาพนักงานได้ยากมากนะคะ แล้วพนักงานก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ด้วย และณตอนนี้นะคะ ประเทศนิวซีแลนด์จะเปิดประเทศวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ ก็เริ่มที่จะมีการให้ยื่นวีซ่าทำงานเข้ามาได้แล้วนะคะ ทั้งวีซ่าท่องเที่ยว วีซ่าทำงาน วีซ่านักเรียน สามารถที่ยื่นเข้ามาได้แล้วนะคะ และก็มีเพื่อนๆนะคะ สนใจที่อยากจะเข้ามาทำงานในประเทศนิวซีแลนด์เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็สอบถามเอเข้ามาว่าอยากจะเข้ามาทำงานเนี่ย เราจะต้องทำอย่างไรดีนะคะ วันนี้เอจะมาแนะแนวทางในการเตรียมตัวนะคะ ให้เพื่อนๆสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีคุณวุฒิ ไม่มีทักษะ ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ ไม่มีอะไรเลยที่จะสามารถยื่นขอวีซ่ามาทำงานได้ เราควรจะทำอย่างไรดี เราจึงจะสามารถเดินทางหรือยื่นขอวีซ่ามาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้ วันนี้เอจะมาแนะนำนะคะ แนวทางนะคะ ในการที่เราจะต้องเตรียมตัวก่อนที่เราจะยื่นสมัครมาทำงานที่นิวซีแลนด์สำหรับคนที่อยากจะเดินทางเข้ามาทำงานและขอวีซ่าทำงานในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ประเทศนิวซีแลนด์นี่นะคะจำเป็นที่จะต้องมีการยื่นขอวีซ่าทำงานก่อนนะคะ จึงจะสามารถเข้ามาทำงานได้ ไม่สามารถที่จะซื้อตั๋วแล้วเดินทางนั่งเครื่องบินเข้ามาได้เลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ทราบตรงนี้นะคะว่า ประเทศนิวซีแลนด์จะต้องทำวีซ่าก่อนนะคะ และการยื่นวีซ่าการทำวีซ่าจะต้องทำอย่างไรหรอ แล้วจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ เอจะอธิบายให้เพื่อนได้ฟังคร่าวๆกันเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ การที่เราจะยื่นทำวีซ่าทำงานนะคะจำเป็นที่ต้องมีคุณสมบัติ ประสบการณ์ ทักษะ ใบประกอบวิชาชีพ ตามสาขาอาชีพที่เราจะยื่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะยื่นอาชีพเชฟไทยนะคะ หรือพ่อครัวไทยนะคะจำเป็นที่จะต้องมีทักษะ คุณสมบัติประสบการณ์ ผ่านการทำงานด้านอาหารนะคะ ในโรงแรมนะคะ ในภัตตาคารที่ได้รับการยอมรับที่สามารถที่จะยื่นวีซ่ากับ Immigration New Zealand ได้นะคะ และเพื่อนๆบอกว่าฉันทำอาหารเป็น แต่ฉันไม่เคยทำงานโรงแรม ฉันไม่มีประสบการณ์อย่างนี้ยื่นได้หรือเปล่า เอขอตอบว่ายื่นไม่ได้นะคะ เพราะคุณสมบัติที่ครบจำเป็นที่จะต้องมีครบทุกอย่างนะคะหนึ่งนะคะ ต้องมีใบประกาศนียบัตรทางสายการทำอาหารนะคะ เคยเรียนจบมา เคยทำงานโรงแรมมา และจำเป็นที่จะต้องมีประสบการณ์ สามถึงห้า ปีขึ้นไปนะคะ ถ้าไม่มีใบผ่านงานในสถานที่โรงแรมในภัตตาคารก็ไม่สามารถที่จะยื่นได้ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆ บอกว่าทำอาหารเป็น จะมายื่นวีซ่ามาได้ไหม ก็คือคุณสมบัติไม่ครบก็ไม่สามารถที่ยื่นได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่จะสามารถเข้ามาทำงานในประเทศนิวซีแลนด์ได้จำเป็นต้องยื่นวีซ่าทำงาน และต้องมีคุณสมบัติต่างๆให้ครบ แล้ววันนี้นะคะ เอก็เลยจะมาแนะแนวทางแนะนำเพื่อนๆนะคะ จะควรทำอย่างไรดี จะควรเตรียมตัวอย่างไร จะได้เตรียมตัวแต่เนิ่นๆ เพราะว่าเราเตรียมตัวณตอนนี้ เราเริ่มต้นณปัจจุบันนี้ยังไม่สายเกินไปนะคะ หนึ่งนะคะที่เออยากจะแนะนำเป็นอันดับแรกเลยก็คือให้เพื่อนๆไปโรงเรียนนะคะ โรงเรียนในสายอาชีพ เพราะว่าตอนนี้นิวซีแลนด์ รับสมัครวีซ่าทำงานเนี่ยตามสายอาชีพที่เขาขาดแคลน เราต้องเช็คก่อนนะคะว่ามีอาชีพไหนบ้างนะคะที่เป็นที่ต้องการมากๆของนายจ้างที่ต่างประเทศณตอนนี้นะคะ อย่างเช่นอาชีพ ไทยเชฟ พ่อครัวไทย อาชีพนวด เราก็เช็คก่อนว่าถ้ามีอาชีพเหล่านี้ประกาศรับสมัครเยอะ เราก็ไปลงเรียนในสาขานั้นเลยนะคะ ให้จบหลักสูตรของเขา ให้ได้ใบประกาศนียบัตรของเขานะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องเช็คด้วยนะคะว่าสถาบันที่เราจะไปโรงเรียนนั้นน่ะได้มีการยอมรับสามารถที่จะใช้ใบประกอบวิชาชีพตรงนี้ยื่น ในการสมัครวีซ่าทำงานกับ Immigration ได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางสถาบันนะคะ ก็อาจจะใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่เราไปโรงเรียนในสายอาชีพที่เขาขาดแคลนที่เขาต้องการ ก็เป็นสิ่งที่ดี เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่เพื่อนๆควรจะทำในอันดับแรกค่ะ เพราะเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นมากๆในการยื่นขอวีซ่า ถ้าเรามีประกาศนียบัตรในสายอาชีพนี้ เราก็สามารถที่จะไปต่อได้นะคะจำเป็นที่ต่อการยื่นวีซ่ามากๆด้วยนะคะ มันจะบ่งบอกถึงทักษะของเราว่าเรามีทักษะเราสามารถที่จะทำงานในสายอาชีพนี้ได้แน่นอนค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราลงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเรียนจบหลักสูตรนั้นเรียบร้อยแล้วในสายอาชีพที่เราเลือกเรียนนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องไปหาสมัครงานนะคะจำเป็นที่จะต้องมีงานทำ ทำไปเรื่อยๆให้ได้ประสบการณ์นะคะ สามถึงห้า ปีขึ้นไปนะคะ เพราะว่าจำเป็นมากๆที่จะต้องมีประสบการณ์ มีใบผ่านงาน ในการยื่นขอวีซ่าทำงานมาที่นิวซีแลนด์นะคะ ถ้าไม่มีประสบการณ์นี้ไม่สามารถที่จะยื่นได้นะคะ เพราะเป็นคุณสมบัติหลักๆที่จำเป็นที่ต้องมี นายจ้างจำเป็นที่ต้องจ้างคนที่มีประสบการณ์ สามถึงห้า ปีขึ้นไป จะไม่สามารถที่จะรับคนที่ไม่เคยทำงาน ไม่เคยมีประสบการณ์ได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นคุณสมบัติอีกตัวหนึ่งที่จำเป็นมากๆในการที่จะต้องยื่นควบคู่ไปกับการยื่นเอกสารตัวอื่นนะคะ ข้อที่สามข้อต่อมานะคะ เมื่อเพื่อนๆหางานได้แล้วนะคะ หรือสมัครงานเรียบร้อยแล้ว เราก็จำเป็นที่จะต้องเช็คบริษัทนั้นด้วยนะคะ ว่าบริษัทนั้น มีการจ่ายเงินเดือนเราผ่านเข้าบัญชีธนาคารหรือเปล่า โอนผ่านธนาคารหรือเปล่านะคะ ไม่สามารถที่จะรับเงินเดือนเป็นเงินสดได้นะคะ เพราะการที่เราจะ ยื่น สมัครวีซ่าทำงานที่นิวซีแลนด์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการตรวจเช็ค การยื่นประกันสังคม การยื่นภาษีนะคะ เพราะเขาต้องการบุคคลที่ทำงานถูกต้องตามกฎหมายนะคะ มีการจ่ายภาษีอย่างถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะตกลงที่จะทำงานก็ต้องเช็คด้วยนะคะว่ามีการจ่ายเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคาร มีการจ่ายประกันสังคม ถูกต้อง มีการจ่ายภาษีถูกต้องนะคะ ก่อนที่เราจะตกลงไปทำงานนะคะ เพราะว่าก็เป็นอีกคุณสมบัติสำคัญอีกข้อหนึ่งที่จำเป็น และเอกสารที่มีความเกี่ยวข้องกับการที่จะเริ่มทำงานนะคะ ที่สำคัญด้วยอีกสองตัวนะคะ ก็จะมีสลิปเงินเดือนนะคะ statement นะคะ ที่มีการโอนเงินเข้าบัญชีของเรานะคะ เมื่อเราทำงาน ในระยะเวลา สาม ปีถึง ห้า ปีเนี่ย เราต้องเก็บ หลักฐานตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนที่เราจะยื่นวีซ่าขอวีซ่าจำเป็นที่ต้องใช้ควบคู่ไปกับรายการประกันสังคมด้วยนะคะ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่สี่ที่เราจะต้องเตรียมตัวนะคะ เออยากให้เพื่อนๆที่ไม่มีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษเลย ไม่ไม่ได้เลยนะคะ พูดไม่ได้เลยนะคะ หรืออ่านไม่ออกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออยากจะให้เพื่อนทุกคนไปเรียนภาษาอังกฤษก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มสมัครงานที่นิวซีแลนด์นะคะ เริ่มมาทำงานที่ต่างประเทศนะคะ อยากให้เพื่อนๆเตรียมตัวไปเรียนนะคะ เรียนภาษาอังกฤษบ้างเบื้องต้นบ้างนะคะ อย่างเช่นนะคะ เรียนผ่านคลาสที่มีการสอนในห้องเรียน เรียนออนไลน์นะคะ เรียนด้วยตัวเองทาง Facebook ทาง YouTube ต่างๆนะคะ เราก็ค่อยๆเรียนไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ไม่ต้องรีบเร่งก็ได้นะคะ ในระยะเวลาที่เราทำงานไป เก็บประสบการณ์ไปเพื่อที่จะเตรียม เตรียมตัวที่จะยื่นวีซ่าต่อไปนะคะ เพราะว่าการที่เรามาทำงานต่างประเทศนะคะ ในบางอาชีพนะคะจำเป็นที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษนะคะ อาจจะต้องได้บ้างปานกลางพูดได้นิดหน่อยฟังรู้เรื่องนะคะ หรือบางอาชีพนะคะจำเป็นที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษมาบ้างนะคะ ก็จะเป็นการดีมากๆเลย หรือมาเรียนต่อที่นิวซีแลนด์ก็ได้นะคะ ที่นิวซีแลนด์ก็มีสถานที่ที่เปิดสอนนะคะภาษาอังกฤษนะคะ ทั้งฟรีและเสียเงินนะคะ ก็สามารถมาเลือกเรียนมามาเรียนเพิ่มเติมที่นิวซีแลนด์ได้ค่ะ เพื่อนๆที่ได้ภาษาอังกฤษมาแล้วนะคะ มีความสามารถทางการพูดภาษาอังกฤษฟังอ่านออกเขียนได้นะคะ ก็จะเป็นคุณสมบัติพิเศษตัวหนึ่งนะคะ เราสามารถที่จะเลือกสมัครงานมี choice เลือกได้มากขึ้น เพราะว่าการที่มาทำงานต่างประเทศอย่างที่บอกนะว่าภาษาอังกฤษมีความสำคัญมากๆนะคะ เวลาเราออกไปซื้อของอะไรเงี้ยเราก็จำเป็นที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษอย่างแน่นอนนะคะ ก็อยากให้เพื่อนเตรียมตัวในเรื่องการเรียนภาษาอังกฤษก่อนที่เราจะเตรียมตัวในการยื่นวีซ่ามาทำงานค่ะ ข้อต่อมานะคะเป็นข้อสุดท้ายนะคะเพื่อนๆนะคะ มีประสบการณ์แล้วนะคะ มีทักษะมีคุณสมบัตินะคะ มีประกาศนียบัตรอะไรเรียบร้อย แล้วภาษาอังกฤษก็ได้เริ่มเรียนแล้วนะคะ ข้อนี้นะคะเป็นการ เตรียมตัวขั้นสุดท้ายนะคะ เราก็มองหางานนะคะ มองหางานต่างประเทศ ว่าเราสนใจงานประเภทไหนอาชีพไหนนะคะ อาชีพที่เราชอบนะคะ อย่างเช่นอาชีพเชฟ อาชีพนวด อาชีพหมอพยาบาล แล้วก็อาชีพเหล่านี้เราอยากจะไปทำงานที่ประเทศไหน เราก็เลือกประเทศของเราเลือกจังหวัดในประเทศนั้นว่าเราอยากจะไปอยู่ทางฝั่งไหนของประเทศนั้น และเมื่อเราเลือกประเทศเลือกจังหวัดได้แล้วเนี่ยเราก็มาหานายจ้างกันต่อไป นายจ้างหาที่ไหน ในเว็บไซต์ไหนต้องติดต่ออย่างไรนะคะ พอเราได้นายจ้างแล้วเราก็ต้องดูสัญญาว่าจ้างงาน อ่านให้ละเอียดเรียบร้อยนะคะ สัญญาว่าจ้างงานเนี่ยมันเป็นไปตามกฎหมายของเขาถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า และเป็นสิทธิ์ที่เราควรที่จะได้ตามกฎหมายถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะคะ ก็เช็คให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญาว่าจ้างนะคะ ถ้าเราอ่านไม่ละเอียดแล้วเกิดอะไรขึ้นระหว่างที่เราทำงานนะคะนายจ้างก็จะบอกว่านี่ไงก็เธอเซ็นแล้ว เธอยินยอมเธอยอมรับเธออ่านเรียบร้อยแล้วเธอก็ต้องทำตามข้อสัญญาตรงนี้นะคะ บางทีเราอ่านไม่ครบนะคะ เราอาจจะถูกเอารัดเปรียบได้นะคะ เพราะฉะนั้นสัญญาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆก่อนที่จะตกลงเซ็นตกลงทำงานกับนายจ้างคนนั้นๆนะคะ เมื่อเราได้มีการเซ็นสัญญาว่าจ้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รวบรวมเอกสารทั้งหมดนะคะ พูดคุยกับนายจ้างเรียบร้อยแล้วเรื่องรายละเอียดต่างๆ เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ เอกสารต่างๆของเราของนายจ้างนะคะ เราก็เตรียมตัวที่จะสามารถที่จะยื่นวีซ่าได้เลยค่ะ ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ที่จะสามารถทำให้เพื่อนๆได้รับวีซ่าแล้วก็เดินทางมาทำงานที่นิวซีแลนด์ได้ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าจำเป็นที่จะต้องมีคุณสมบัติต่างๆเหล่านี้นะคะ จึงจะสามารถยื่นวีซ่ามาทำงานได้ ถ้าเพื่อนๆไม่มีคุณสมบัติ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีทักษะต่างๆ ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆไม่สามารถที่จะยื่นวีซ่ามาทำงานได้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการแนะแนวทางการเตรียมตัวเบื้องต้นนะคะ อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยากจะมาทำงานต่างประเทศ อยากจะมานิวซีแลนด์นะคะ แต่ไม่มีประสบการณ์ใดๆเลย ไม่มีทักษะ ไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะคะ ไม่มีคุณสมบัติ ไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นการแนะแนวทางให้เพื่อนๆได้มีการเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆ ถ้าการเตรียมตัวนั้นนะคะ มีการเริ่มต้นนะคะ ก็จะทำให้เพื่อนสามารถที่จะมีโอกาสนะคะ ในการที่จะยื่นวีซ่าทำงานต่างประเทศได้ ถ้าเพื่อนๆยังหยุดนิ่งอยู่ไม่เริ่มต้นนะคะ ก็จะไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะมีหนทางมีโอกาสในการที่จะหางานมาทำงานต่างประเทศนะคะ คลิปวันนี้ก็เอหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนบ้างแล้วกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ คลิปนี้นะคะ เอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เอด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เอจะสรรหาข้อมูลดีๆนะคะ มาฝากนะคะที่เป็นประโยชน์ที่มีสาระดีๆ ที่เป็นความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆอีกแน่นอนนะคะ แล้วกลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ